แช่น้ำเย็นกรอบๆเพื่อนๆ มา มาเอาไปกินด้วยจ้ะ ยังมนซ่อมเด็ดล้างเข้าตู้เย็นพี่น้อง งามคักปะนะ ยั่วๆเสียไปพัดดูมาเลย ไม่รู้จะผัดหรือจะยำ มามา มากินกัน ปลูกซองคุพี่น้องเลย ซองคุทั้งเลยอ่าซ่อมแล้วแล้ว ยั่วๆเด้อมาเนี่ย ล้างสองสามน้ำเลยเด้อพี่น้อง ก็ยางมันหลายครับ ไปลวก อยากเฮ็ดหยังกินกัน ลวกซะก่อนเด้อพี่น้องลวกแค่สองเทื่อก็ได้สามเทื่อก็ได้ไผบ่แน่ใจก็ได้ จังมาเฮ็ดกิน ซ่อมเก็บซ่อมเก็บล้างเข้าตู้เงาเด้อพี่น้องเงาอยู่มัน เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้านี่คือผักกูดที่เราไปเก็บมาเนาะนี่เรามึงก็เก็บซ่อมเก็บล่างพี่น้องเลยเดี๋ยวจะไป เข้าแช่ฟรีเซอร์ไว้ งามบ่พี่น้องยั่วๆเลยเราวันนี้ เออบ่ได้ไปเฮ็ดคลิปข้างนอกก็ล่างผักล่างมีอยู่เฮือนพี่น้องเลย มามาเอาใครสิเอา ไปผัดไปแกงไปต้มก็ได้พี่น้องเลย ยั่วๆเลยเด้อเนี่ย เราจะต้มแล้วนะเพื่อนๆต้มลวกเอาไว้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวเราจะมายำมาผัดเนาะ ยั่วๆเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่เราเตรียมเครื่องยำแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอรอผักกูด แล้วกุ้งแล้วก็วุ้นเส้นจ้ะมีเครื่องมันมันทำน้ำยำเอาไว้ เต็มกระมังเลย นี่คือน้ำยำแล้วนะเพื่อนๆนี่เรามันเตรียมน้ำยำไว้ นี่ เอากุ้งกับวุ้นเส้นลงเลย นี่คือผักกูดที่เราเตรียมไว้นะเพื่อนๆ อืมอันนี้บ่งามมาออกพี่น้อง อืม เต็มด้วย มาเริ่มกินกันสุขุสุคน อีกกะอีกกะ ยำผักกูด ใส่วุ้นเส้น แล้วก็กุ้งนะเพื่อนๆมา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 กินด้วยกัน สู้ขู่สุคนจ้ะพี่น้องจ๋า สีสันเป็นอะไรพี่น้อง เอ้ย เล็บมือนี่ละมุนก็ได้ อืมเป็นตาแซ่บป่ะพี่น้องเอ้ย คนคนให้มันเข้ากันพี่น้อง มามามาเนี่ย เออ วุ้นเส้น นี่ละมุนเห็ดกับข้าวโบเกะ เสร็จแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าเพื่อนๆจ้ายำวุ้นเส้นใส่ผักกูด หรือยำผักกูดใส่วุ้นเส้นเรา มีกุ้งด้วยนะเพื่อนๆว้ายแซ่บๆนัวๆมาเด้อมากินน้ำกันเด้อเนี่ยสู้คู่สุคน แต่งตัวสุภาพพี่น้องมา เยอะๆยำผักกูดใส่วุ้นเส้นใส่กุ้งเพื่อนๆ นี่น้ำมันก่อน จากตัวสุภาพพี่น้องเลย ว่าจะบุกินในเบิ่ง โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยมนต์ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยมนต์ขอตัวไปกินยำต่อจากเพื่อนๆจ้าพี่น้องจ๋าขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย